วิธีปักหมุดบ้านของตัวเองใน Google Map เวลาขนส่งมาส่งของที่บ้านเราจะได้ไม่งง ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเปิดตัว GPS ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเปิดก่อนนะครับ พอเราเปิด GPS เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ พอเราแตะเข้ามาที่หน้า Google Map เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่า บันทึกนะครับ ของบางคนนะครับอาจจะต้องกดที่รูปโปรไฟล์นะครับ แต่รุ่นมือถือของผมนะครับ Samsung A71 มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่าบันทึกนะครับ พอเรากดที่คำว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าบ้านนะครับ ที่อยู่ที่ด้านบนเนี่ยนะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่า ใช้ตำแหน่งปัจจุบันของคุณนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่ด้านล่างนี่นะครับ เลือกที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เขาจะขึ้นเป็นรูปบ้านของเรานะครับ นี่ ให้เราเลื่อนดูได้นะครับ ย่อหรือขยายดูก็ได้นะครับ พอเราดูว่ามันตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ กดที่คำว่า บันทึกนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่ จุด3จุดนะครับ ข้างหลังคำว่าบ้านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่า แก้ไขที่อยู่บ้านนี่นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับตำแหน่งนะครับว่ามันตรงกับบ้านของเราหรือเปล่านะครับ นี่ ดูนะครับ ถ้าเราดูว่ามันโอเคแล้วนะครับ ให้เพื่อนนะครับ กดที่คำว่า บันทึกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ จะดูได้เลยนะครับ ว่าหมุดของเรานะครับ มันจะมีบอกบ้านเลขที่นะครับ เป็นถนนเป็นชื่อที่อยู่บ้านเลยนะครับ พอเราตรวจว่ามันตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าเสร็จสิ้นนี่นะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการปักหมุดที่อยู่บ้านนะครับ เพื่อให้ขนส่งนะครับ เวลาเราสั่งอาหารหรือว่าสั่งอะไรมาเนี่ย เขาจะได้มาส่งถูกนะครับ หรือว่าเวลาเราจะแชร์เพื่อนของเรานะครับ มันจะนำทางมาตรงเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ